สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องคำคำหนึ่งในศาสนาพุทธ ที่ผมเชื่อว่าหลายคนเคยได้ยิน แต่พอได้ไปเจองานวิจัยชิ้นนี้แล้วเอ่อต้องบอกเลยว่าความหมายที่ซ่อนอยู่ข้างใต้นี่มันลึก แล้วก็ทันสมัยกว่าที่คิดไว้มากเลยครับคำนั้นก็คือคำว่า สีลมัย
ใช่ค่ะ ปกติเราจะได้ยินคำนี้คู่กันมากับ ทานามัย ภาวนามัย แต่ส่วนใหญ่จะถูกมองข้ามไปนะคะ เป็นเหมือนเงื่อนไขพื้นฐานเฉยๆ แต่เอกสารวิจัยที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ชื่อพลวัตแห่งสีลมัย สีลมายะ ในฐานะรากฐานแห่งความปกติของมนุษย์ และกลไกทางสังคมในพระพุทธศาสนาเถรวาท คือเขาเจาะลึกลงไปเลยว่า จริง ๆ แล้วคำนี้อาจจะเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็ได้ค่ะ
ใช่เลยครับ เป้าหมายของเราวันนี้คือจะมาแกะกันดูว่าทำไมไอเดียที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายอย่างการทำบุญด้วยการรักษาศีล ถึงถูกยกให้เป็นรากฐานของความปกติของมนุษย์ และเป็นนกลไกที่ทำให้สังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ และที่สำคัญที่สุดคือ มันท้าทายความเชื่อของเรามากๆ ว่าการไม่ทำอะไรเลย เช่น ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่โกหกถึงอาจจะมีพลังมากกว่าการทำอย่างการบริจาคเงินเป็นล้านๆด้วยซ้ำ
เป็นประเด็นที่น่าขบคิดมากเลยค่ะ แล้วเราจะเห็นด้วยว่าแนวคิดโบราณเนี้ยมันเชื่อมโยงกับเรื่องในชีวิตประจำวันอย่างเอ่อมารยาททางสังคม หรือจิตอาสาได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะจากตัวคำศัพท์กันก่อนเลยดีกว่า สีลมัย ก็คือศีลบวกกับใหม่ ตอนแรกผมก็คิดว่า ศีลก็คือศีลห้าทั่วไปนี่แหละ แต่ในงานวิจัยเขาบอกว่า มันมีรากความหมายซ่อนอยู่ถึง สาม ชั้นเลย
ใช่ค่ะ นี่คือส่วนที่น่าทึ่งมาก ความหมายชั้นแรกสุดมาจากคำว่าปกติค่ะ งานวิจัยชี้ว่าการรักษาศีลไม่ใช่การพยายามทำตัวให้วิเศษวิโสเป็นเทวดานะคะ แต่มันคือการกลับสู่สภาวะปกติของมนุษย์ต่างหาก
เดี๋ยวนะครับ อันนี้น่าสนใจมาก ปกติเราจะคิดว่าการทำชั่วคือเรื่องปกติของคนมีกิเลส แล้วการทำดีคือเรื่องพิเศษที่ต้องพยายาม แต่ที่พูดมานี่คือกลับกันเลยเหรอครับ หมายความว่าสภาวะตั้งต้นหรือ default ของมนุษย์คือความสงบไม่เบียดเบียนกัน
ถูกต้องค่ะ ในมุมมองของพระพุทธศาสนา สภาวะที่มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างปกติสุข ไม่ฆ่า ไม่ลักขโมย ไม่โกหก นั่นแหละค่ะคือสภาวะปกติหรือ normal ส่วนการกระทำที่เบียดเบียนกันต่างหาก คือสภาวะที่ผิดปกติหรือ abnormal เหมือนกับร่างกายที่แข็งแรงคือสภาวะปกติ ส่วนการเจ็บป่วยคือความผิดปกติ การรักษาศีลจึงเป็นการเยียวยาจิตใจให้กลับมาเป็นปกติสุขนั่นเองค่ะ
โห แค่ความหมายแรกก็เปลี่ยนมุมมองไปเลยนะเนี่ย แล้วความหมายที่สองล่ะครับ
ความหมายที่สองมีรากศัพท์เชื่อมโยงกับคำว่าสีตะ ที่แปลว่าความเย็นค่ะ เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากเลย คนที่ขาดศีล จิตใจจะถูกเผาให้ร้อนรุ่มอยู่ตลอดเวลา ด้วยไฟแห่งความโกรธ ความโลภ ความอยากได้อยากมี การรักษาศีลจึงเหมือนการเอาน้ำเย็นมาดับไฟเหล่านั้นทำให้เกิดความเย็นอกเย็นใจ ซึ่งมันตรงกับค่านิยมใจเย็นๆในวัฒนธรรมไทยเราเป๊ะเลย
เออ จริงด้วย คนผิดศีลมันจะร้อนรนอยู่ไม่สุข กลัวคนจับได้ กลัวผลกรรม ส่วนคนมีศีลก็จะสงบเย็นกว่า แล้วอันสุดท้ายนี่ผมว่าเดาง่าย ศิลาที่แปลว่าหินแน่
แม่นยำค่ะ มาจากคำว่าศีลาที่สื่อถึงความหนักแน่น มั่นคง ไม่หวั่นไหว เปรียบเหมือนภูผาหินที่ต่อให้พายุกิเลสหรือคำนินทาสรรเสริญพัดเข้ามาแรงแค่ไหน ก็ไม่สั่นคลอนง่าย ๆ เป็นคนที่หนักแน่นในหลักการของตัวเองค่ะ
ๆ โอเค พอเห็นภาพแล้วว่า ศีลมันลึกซึ้งกว่าแค่ข้อห้าม แต่มันคือการเป็นมนุษย์ที่ปกติ เย็น หนักแน่น แล้วส่วนที่เป็นไมล่ะครับ มันมีความหมายเฉพาะเจาะจงยังไง
คำว่าไมหรือมายะ เป็นปัจจัยในภาษาบาลี แปลว่าสำเร็จด้วยหรือทำมาจากค่ะ เหมือนที่เราเคยได้ยินคำว่าสุวรรณมัย ก็คือทำด้วยทองคำเพราะฉะนั้นสีลมัยจึงหมายถึงบุญกุศลที่มีเนื้อหาหรือวัสดุหลักทำมาจากศีลโดยตรง เป็นความดีงามที่บริสุทธิ์จากภายใน ไม่ใช่ความสุขที่เกิดจากการได้วัตถุภายนอกมา
เข้าใจแล้วครับ มันคือบนที่สร้างจากเนื้อแท้ของความดีในตัวเรานี่เอง ที่น่าสนใจคือ ในเอกสารยังบอกว่าในสังคมไทยเรา มีการนำคำว่าสีลมัยไปตั้งเป็นนามสกุลด้วย ซึ่งมันเหมือนการประกาศตัวตนของตระกูลเลยนะ ว่าเรายึดมั่นในคุณธรรมความดี พอเราเข้าใจตัวคำศัพท์แล้ว ทีเนี้ยมันก็เกิดคำถามต่อในใจผมว่า เวลาเราพูดถึงการทำบุญ เรามักจะนึกถึงการใส่บาตรการบริจาคเงินสร้างโบสถ์และเจ้าสีลมัยที่ว่าเนี้ยมันไปอยู่ตรงส่วนไหนของแผนที่การทำบุญทั้งหมดล่ะครับ
เป็นคำถามที่นำไปสู่ภาพใหญ่เลยค่ะ ในงานวิจัยพูดถึงบุญกิริยาวัตถุ สิบ หรือวิธีการทำบุญ สิบ อย่าง ซึ่งสามารถจัดกลุ่มใหญ่ ๆ ได้ สาม หมวด คือ ทานมัย สีลมัย แล้วก็ภาวนามัย แต่จุดที่พลิกความเข้าใจของเราเลยก็คือ หมวดสีลมัยเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ศีลห้าอย่างที่เราท่องกันค่ะ
อ้าว มีมากกว่านั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันรวมถึงอีกสองข้อที่สำคัญมาก ๆ และใกล้ตัวเราสุด ๆ ข้อแรกคือ อปจายนมัย
ชื่อ ชื่อฟังดูยากจังเลยครับ มันคืออะไรครับเนี่ย
ถ้าแกะความหมายออกมาแล้วมันคือเรื่องใกล้ตัวเรามาก ๆ เลยค่ะ มันคือบุญที่สำเร็จด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน การไหว้ผู้ใหญ่ การพูดจาไพเราะ การให้เกียรติผู้อื่น การลุกให้คนแก่นั่งบนรถไฟฟ้า สิ่งเหล่านี้ถูกจัดอยู่ในหมวดสีลมัยด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ นี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ หมายความว่าทุกครั้งที่เราไหว้ผู้ใหญ่ หรือลุกให้คนอื่นนั่งบนรถไฟฟ้า การกระทำเล็กๆ น้อยๆที่เรามองว่าเป็นแค่มารยาททางสังคม จริง ๆ แล้วในทางพุทธศาสนาเถรวาทถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมในระดับเดียวกัน กับการรักษาศีลเลยล่ะครับ มันเหมือนเป็นการยกระดับเรื่องทางโลก ให้กลายเป็นเรื่องทางจิตวิญญาณไปเลย
ใช่เลยค่ะ เพราะการกระทำเหล่านี้มันเป็นการขัดเกลามานะ หรือความถือตัวถือตนโดยตรง ซึ่งเป็นกิเลสตัวสำคัญที่สร้างความขัดแย้งในสังคม เมื่อเราอ่อนน้อม เรากำลังลดอัตตาของตัวเองลง นั่นคือการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง และอีกข้อที่รวมอยู่ในนี้ด้วยก็คือ เวยาวัจจมะไมค่ะ
อ๋อ อันนี้พอคุ้นๆหน่อย เหมือนจะแปลว่าการช่วยเหลือ การบริการ
ถูกต้องค่ะ มันคือบุญที่สำเร็จด้วยการขวนขวายช่วยเหลือผู้อื่น หรือถ้าจะใช้ศัพท์สมัยใหม่ก็คือจิตอาสานั่นเองค่ะ นี่คือจุดที่สำคัญมาก เพราะมันเปลี่ยนมิติของศีลจากเดิมที่คนมักจะเข้าใจว่าเป็นการไม่ทำชั่ว ซึ่งเป็นเชิงรับหรือ passive ไปสู่การช่วยทำดี ซึ่งเป็นเชิงรุกหรือ active ด้วย
โห ยิ่งฟังยิ่งทึ่ง แสดงว่าการไปช่วยเก็บขยะในชุมชน การไปสอนหนังสือเด็กด้อยโอกาส ทั้งหมดนี้คือนิยามของสีลมัยในความหมายที่กว้างขึ้น มันทำให้หลักการนี้จับต้องได้และมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลย ไม่ใช่แค่รายการข้อห้ามที่น่าเบื่ออีกต่อไป
ถูกต้องค่ะ พระพุทธศาสนามองว่าการกระทำเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นมารยาทที่ดี หรือจิตอาสา ล้วนเป็นเครื่องมือขัดเกลากิเลสอย่างหยาบทางกายและวาจาได้เหมือนกัน ไม่ต่างจากการไม่ฆ่าสัตว์และไม่ลักทรัพย์เลยอันนี้
ก็มาถึงประเด็นคลาสสิกที่คนเถียงกันตลอดกาลเลย ระหว่างทำทานกับรักษาศีล อันไหนได้บุญมากกว่ากัน ซึ่งในงานวิจัยมีคำตอบที่ชัดเจนและมีเหตุผลน่าสนใจมาก
ชัดเจนมากค่ะ ในลำดับขั้นของบุญกิริยาวัตถุนั้น สีลมัยถูกจัดให้อยู่สูงกว่าทานมัย ด้วยเหตุ
ผลหลักๆสองข้อค่ะ ข้อแรกคือความยากในการปฏิบัติ
อันนี้ผมขอแย้งนิดนึงในฐานะคนทั่วไปนะ คือผมรู้สึกว่าการบริจาคเงินล้านหนึ่งเนี่ย มันดูยากกว่าการนั่งเฉยๆ ไม่ไปฆ่าใครนะ การสละทรัพย์มันดูเป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่กว่า
เป็นมุมมองที่เข้าใจได้เลยค่ะ แต่ถ้าเรามองในเชิงจิตวิทยา การให้วัตถุภายนอก มันคือการสลักของนอกกาย แต่การรักษาศีลมันคือการต่อสู้กับกิเลสในใจโดยตรง มันคือการฝืนใจตัวเองจากความอยาก ความโกรธ ความหลง ซึ่งต้องใช้พลังงานทางจิตในการควบคุมและข่มใจตัวเองสูงกว่ามาก เปรียบเทียบง่าย ๆ การให้ทานอาจเหมือนการวิ่งระยะสั้นที่ใช้แรงฮึดเดี่ยว แต่การรักษาศีลให้บริสุทธิ์ตลอดเวลา คือการวิ่งมาราธอนที่ไม่สิ้นสุด มันต้องอาศัยความอดทนและความมุ่งมั่นที่ต่อเนื่องยาวนานกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้ว เป็นการต่อสู้กับตัวเอง ไม่ใช่แค่การสละของนอกกาย เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดมากครับ แล้วเหตุผลข้อที่สองล่ะครับ
เหตุผลข้อที่ สอง คือ ขอบเขตของความเมตตาค่ะ การทำทาน เช่น การใส่บาตรพระหนึ่งรูป หรือการบริจาคเงินให้มูลนิธิหนึ่งหนึ่งผู้รับผลประโยชน์คือคนเฉพาะกลุ่ม แต่การรักษาศีลข้อหนึ่งคือการไม่ฆ่าสัตว์ มันคือการมอบอภัยทาน หรือของขวัญแห่งความปลอดภัย ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งโลก แบบไม่มีขีดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์มดแมลงทุกชีวิตได้รับความปลอดภัยจากเราในทันที ศีลจึงถูกเรียกว่าเป็นมหาทานที่ยิ่งใหญ่กว่าวัตถุทานใด ๆ
ขนลุกเลย ไม่เคยคิดในมุมนี้มาก่อนเลยครับว่า การที่เราแค่ตัดสินใจไม่ตบยุงสักตัวในวันนี้ ในทางทฤษฎีคือเรากำลังมอบของขวัญแห่งชีวิตให้มัน และมันเป็นบุญที่แผ่ขยายออกไปอย่างไม่สิ้นสุด และที่สำคัญที่สุดที่เอกสารเน้นย้ำเลยคือ สีลมัยรักษาฟรีไม่เสียสตางค์ซึ่งมันเหมือนเป็นการสร้างความเท่าเทียมทางจิตวิญญาณเลยนะ
ถูกต้องค่ะ มันคือการปฏิวัติทางจิตวิญญาณเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าคุณจะรวยหรือจน มีตำแหน่งสูงหรือเป็นแค่คนธรรมดา ทุกคนสามารถสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่กว่ามหาเศรษฐีได้ด้วยกายวาจาและใจของตัวเอง เป็นการลงทุนที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนทางการเงิน แต่ให้ผลตอบแทนทางใจมหาศาล
พอพูดถึงเรื่องของใจแล้ว มันก็มีประเด็นเชิงจิตวิทยาที่น่าสนใจมากครับ ในงานวิจัยบอกว่าเด็กทารกที่นอนอยู่เฉยๆ ไม่ได้ทำบาปอะไรเลยเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเขากำลังรักษาศีลอยู่ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ ผมยังสงสัยอยู่เลย เพราะถ้ามองแบบผิวเผิน เด็กทารกคือตัวแทนของความบริสุทธิ์สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วไม่ใช่หรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ในมุมมองทางโลกอาจจะใช่ แต่ในมุมมองของหลักกรรม เจตนาคือหัวใจสำคัญค่ะ เด็กทารกยังไม่มีเจตนาที่จะงดเว้นจากการทำชั่ว เขายังไม่มีความสามารถที่จะทำบาปได้ เหมือนก้อนหินหรือต้นไม้ที่ไม่ได้ทำบาปแต่ก็ไม่ได้บุญ การจะได้บุญจากสีลมัยนั้น ต้องเกิดจากสถานการณ์ที่เรามีโอกาสที่จะทำชั่วได้ แต่เราเลือกที่จะไม่ทำด้วยสติและความตั้งใจของเราเอง
อ๋อ เข้าใจแล้ว หมายความว่าความดีในบริบทนี้ไม่ได้วัดกันที่ผลลัพธ์ว่ามีการทำชั่วเกิดขึ้นหรือไม่ แต่วัดกันที่การตัดสินใจที่จะเอาชนะความชั่วในใจ ต้องมีการต่อสู้ภายในเกิดขึ้นก่อน ถึงจะนับเป็นแต้มบุญ
ความเข้มข้นของเจตนาไว้ สาม ระดับด้วยกัน ระดับแรกเรียกว่าสัมปัตตวิรัต
สมมติสถานการณ์เลยนะครับ สมมติว่าผมเดินไปเจอโทรศัพท์มือถือราคาแพงตกอยู่ แล้วแวบแรกในใจคิดอยากได้ แต่ก็มีเสียงอีกเสียงดังขึ้นมาว่า เฮ้ย ไม่ดี อย่าทำ แล้วผมก็ตัดสินใจไม่หยิบไป แบบนี้ถือว่าได้บุญจากสีลมัยแล้วหรือยังครับ ทั้งๆที่ไม่ได้ตั้งใจจะรักษาศีลมาก่อนเลย
นั่นคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของระดับแรกเลยค่ะ เรียกว่าสัมปัตตวิรัตคือการงดเว้นซึ่งซึ่งหน้า เป็นศีลที่เกิดจากฮิริโอตตัปปะ หรือความละอายและเกรงกลัวต่อบาปที่ผุดขึ้นมาสดๆร้อนๆในสถานการณ์นั้นเลย ซึ่งต่างจากแบบที่สองค่ะ
แบบที่สองก็คงจะเป็นการตั้งใจไว้ล่วงหน้า
ถูกต้องค่ะ เรียกว่าสมาทานวิรัตคือการงดเว้นเพราะได้สมาทานหรือตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ก่อน เช่น วันนี้วันพระ เราตั้งใจรับศีลห้ามาตั้งแต่เช้า พอตกเย็นเพื่อนมาชวนไปดื่มเหล้า เราก็ปฏิเสธโดยอ้างถึงศีลที่เรารับมา เป็นการใช้พันธสัญญาทางใจเป็นเกราะป้องกันตัวเอง ซึ่งเจตนาจะเข้มแข็งกว่าแบบแรก
แล้วระดับสูงสุดล่ะครับ
ระดับสูงสุดคือสมุจเฉทวิรัตค่ะ คือการงดเว้นอย่างเด็ดขาด เพราะสามารถตัดรากเหง้าของกิเลสนั้นๆ ไปได้แล้ว เป็นศีลของพระอริยบุคคล ซึ่งในใจท่านจะไม่มีความคิดที่จะทำบาปเรื่องนั้นๆ เกิดขึ้นอีกเลย เปรียบเหมือนต้นไม้ที่ถูกถอนรากถอนโคนไปแล้ว ไม่สามารถงอกใหม่ได้อีกเลย
สุดยอดเลย แสดงว่าสำหรับคนทั่วไปอย่างเรา แม้จะไม่ได้ไปวัดรับศีล แต่ทุกครั้งที่เรายับยั้งชั่งใจ ไม่ทำสิ่งผิดในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการไม่พูดโกหกเพื่อเอาตัวรอด หรือการไม่นินทาคนอื่นลับหลัง ในขณะนั้นเอง เราก็ได้บำเพ็ญสีลมัยในระดับสัมปัตตวิรัตไปแล้วโดยไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ ทุกการยับยั้งชั่งใจคือการปฏิบัติธรรมที่เกิดขึ้นได้ในทุกวินาทีของชีวิต
ทีนี้พอเราเข้าใจหลักการที่ลึกซึ้งขนาดนี้แล้วคำถามคือ แล้วแนวคิดเก่าแก่นี้ มันปรากฏตัวในโลกยุคปัจจุบันของเราอย่างไรบ้างครับ ในงานวิจัยชี้ให้เห็นการปรับตัวที่น่าสนใจมากๆ
มันแทรกซึมอยู่ในหลายมิติอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ อย่างแรกที่ชัดเจนคือเรื่องนามสกุลและธุรกิจที่เราคุยกันไปตอนต้น นอกจากนี้ในงานวิจัยยังพบชื่อนักวิชาการที่ชื่อสีลมัยทำเรื่องระบบแนะนำโรงแรม หรือการใช้ชื่อนี้ในบริบทธุรกิจอื่น ๆ ซึ่งมันสะท้อนในเชิงสัญลักษณ์ว่า ศีลคือความซื่อสัตย์ความไม่เอาเปรียบ ซึ่งเป็นรากฐานของธุรกิจที่ยั่งยืน
ประเด็นเรื่องธุรกิจน่าสนใจมากครับ เพราะหลักธรรมาภิบาลหรือ good governance ที่เราพูดกันบ่อยๆ ถ้าแกะดูดีๆ มันคือสีลมัยในโลกธุรกิจเลยนะครับ การไม่โกงลูกค้าก็คือศีลข้อเอ่ออทินนาทาน การไม่โฆษณาเกินจริงก็คือศีลข้อมุสาวาท การสร้างผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม ก็คือศีลข้อปาณาติบาตในความหมายกว้าง แสดงว่าหลักธรรมโบราณนี้คือหัวใจของธุรกิจที่ยั่งยืนในยุคนี้เลย
ถูกต้องค่ะ มันคือพิมพ์เขียวของความสำเร็จที่ยั่งยืนนั่นเอง อีกมิติหนึ่งคือพิธีกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล ปัจจุบันมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่น่าสนใจ เช่น พวงหรีดดิจิตอลที่ฉายภาพขึ้นจอแทนการใช้ดอกไม้สด ซึ่งก็ช่วยลดขยะและลดการเบียดเบียนธรรมชาติ หรือการทำบุญออนไลน์ที่ไม่ได้เน้นแค่การโอนเงิน แต่เน้นการเขียนข้อความแผ่เมตตาผ่านหน้าจอ แสดงให้เห็นว่ารูปแบบของสีลมัยเปลี่ยนแปลงได้ แต่แก่นของการงดเว้นความชั่ว และการเกื้อกูลยังคงเดิม
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วขนลุกเลยนะ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าพวงหรีดดิจิตอลที่เราเห็นกันในงานศพยุคนี้ จะมีรากความคิดเชื่อมโยงไปถึงหลักสีลมัยในพระไตรปิฎกได้ มันพิสูจน์เลยว่า แก่นของหลักธรรมมันอมตะจริง ๆ แค่เปลี่ยนรูปแบบไปตามเทคโนโลยี แล้วในแง่ของปฏิสัมพันธ์ออนไลน์ล่ะครับ เรื่องนี้ดูจะเกี่ยวข้องกับศีลโดยตรงเลย
การไม่พูดส่อเสียดในคอมเมนต์ก็คือการรักษาศีลโดยตรง การที่เราเห็นข่าวปลอมหรือ fake news และเราเลือกที่จะไม่แชร์ต่อ นั่นก็คือการบำเพ็ญสีลมัยอย่างหนึ่ง เพราะเรากำลังหยุดยั้งการเบียดเบียนผู้อื่นด้วยข้อมูลเท็จ นี่คือสนามฝึกฝนทางจิตวิญญาณที่ใหญ่มากในยุคของเราค่ะ
ชัดเจนมากเลยครับ สรุปทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ สีลมัยไม่ใช่แค่รายการข้อห้ามที่น่าอึดอัด แต่เป็นเหมือนนวัตกรรมทางจิตวิญญาณ ที่ออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนสัตว์ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นพิมพ์เขียวของความปกติ เป็นเครื่องมือสร้างสันติภาพในสังคม และที่สำคัญที่สุดคือ เป็นบุญที่ทุกคนเข้าถึงได้โดยเท่าเทียมกัน
ใช่ค่ะ ข้อค้นพบสำคัญจากงานวิจัยชิ้นนี้คือ สีลมัยเป็นทั้งการกระทำเชิงรับ คือการไม่ทำบาป และเชิงรุก คือการอ่อนน้อมและช่วยเหลือสังคม และที่สำคัญที่สุดคือการเป็นรากฐานของทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะปัญญาจะงอกงามได้ไม่เลย บนผืนดินที่แห้งแล้งและร้อนรุ่มจากการผิดศีล ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในพุทธพจน์ที่ว่า ศีลนำไปสู่สุคติ หรือสีเลนะสุขติงยันติ ศีลนำมาซึ่งโภคทรัพย์ หรือสีเลนะโภคสัมปทา และศีลนำไปสู่พระนิพพาน หรือสีเลนะนิพพุติงยันติค่ะ
ครับ และในตอนท้ายนี้ก็มีประเด็นที่ทางเราอยากจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ งานวิจัยพูดถึงสีลมัยในแง่ของการงดเว้นสิ่งที่จะทำให้ประมาทมัวเมา ซึ่งในสมัยพุทธกาลก็คงจะหมายถึงสุราเมรัยเป็นหลัก ก็น่าคิดต่อนะครับว่าในโลกดิจิทัลที่ข้อมูลท่วมท้นเอ่ออะไรคือของมึนเมาในยุคของเรา การเสพติดการไถฟีดโซเชียลมีเดียอย่างขาดสติ การเสพข้อมูลข่าวสารที่สร้างความเกลียดชังจนทำให้เกิดการกระทำที่ขาดความยั้งคิดในโลกออนไลน์ สิ่งเหล่านี้อาจเข้าข่ายเป็นความประมาทมัวเมารูปแบบใหม่ ที่เราต้องหาทางรักษาศีลในรูปแบบของเราเองหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่น่าจะนำไปสำรวจใจตัวเองกันต่อได้ครับ